Good evening to you.
สวัสดีครับ ก็ขอทุกท่านครับมาที่สนาม
Plenty is to ideal
สเตเดียมครับ
football.
ชมแมตช์จำลองการแข่งขัน
There is a cloud
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับประจำฤดูกาล สองพัน ยี่สิบห้า
world and
ถึง สองพันยี่สิบหก ครับ คู่ระหว่าง
great be here
แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพบกับเชลซีครับวันนี้ก็ผมแอดมิน Plern Zone ทำหน้าที่ฝึกพากย์บรรยายเกมในวันนี้ครับ
parts.
ก็สำหรับคู่นี้ครับลงแข่งขันจริงครับวันที่ ห้า มกราคมเที่ยงคืนครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับ
At its very best,
ก็มารับชมได้ผ่านช่องทาง Monomax ครับวันนี้แมตช์จำลองการแข่งขันผ่าน eFootball สองพันยี่สิบเอ็ด กันก่อนครับ
Sense of
ก็ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ครับหัวตารางครับ แมนซิตี้กับเชลซีสถิติการเจอกันเนี่ย
have in front of us this gloriously
ห้าเกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ย แมนซิตี้ชนะไป สี่ ครั้งครับ แล้วก็เสมอ
absolutely
หนึ่ง ครั้งส่วนเชลซีเนี่ยยังไม่ชนะเชลเชลซีไม่ชนะแมนซิตี้เลยครับใน ห้า เกมหลังสุดครับ ต้องดูเกมนี้ผลจะออกเป็นยังไงก็สามารถร่วมทายผลสกอร์กันได้ใต้คลิปเลยครับ ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ซิตี้ครับเจ้าบ้านครับ
Between two very
สี่สองหนึ่งสาม ฮาแลนด์โฟเดนกับไรอันเชอร์กีครับเป็น
sides. Face of it, Peter, we would
สามประสานแนวรุกครับมีเบโรซินวาครับเป็นตัวเชื่อมเกมแดนกลาง
Stay.
ที่นี่เดอร์จับคู่กับนิโก้กอนซาเลสครับมิดฟิลด์ตัวรับครับ
Two of the
ทางฝั่งเชลซีครับ สี่สองสามครับจอเปโดหน้าเป้าครับซ้ายกานาโชขวาเป็นเรโตครับ
the
ตรงกลางมีโคเมอร์ครับเอนโซเฟอร์เนเดสแล้วก็ริสเจม
which will do no harm to the energy levels and the overall conviction and hopefully the style of the contest.
ชาลูบาครับ ต้องมาดูเกมนี้กันว่าผลจะออกเป็นยังไงครับ สถิติก็ซิตี้เหนือกว่าชัดเจนครับ เกมแรกเริ่มครับเป็นซิตี้ครับ
Got things underway.
ชุดสีฟ้าขี่รุ่นกรอบจากซ้ายไปขวาครับ
So, Jim, tell me this, who
เชลซีเนี่ยมาในชุดสีดำนะครับ
in particular here? Well, it's hard not to like Fofana, Peter, who's starting to look every bit of the, the modern defender.
รูเบนดิอาส ให้มา จังหวะ นี้โฟเดน
I mean,
บาราโดซิน วา
his physical prowess, we all know
บาราโดซินวายิงเลยครับโอ้โห double save ครับ
positional sense, his, his
โอ้โห โรเบิร์ตซันเชสนี่
his ability to distribute the ball.
ออกแรงเซฟก่อนเลยครับลูกนี้
That's all very, very strong again. Well, quite no argument from me on that one.
นี่ครับสัตว์ไก่โอ้โหนี่รวมๆสามสิบห้าหลานะครับ โอ้โหทักทายก่อนครับ แต่มุมครั้งแรกของซิตี้ เป็นโฟเดนครับจะเปิดเข้ามา แล้วเป็นฮาแลนด์ได้โขกแหมนิดเดียวครับ
Throw in.
บอลนี้เป็นบอลทุ่มของเชลซีนะครับ
Gusto.
เปิดมา มาคูเรย่าครับให้มาที่เอนโซ ไหลต่อมาที่กานาโชครับ ให้มา
João Pedro.
จาเปโด สวยครับกานาโชไหลมาจาเปโดครับแล้วยังไงพลิกมาโคพาเมอร์สัดบ้างครับลูกนี้เข้ามือของดานุโนมาครับ ก็แลกกัน ทักทายครับ
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeper.
ไรเด อร์มาทางโฟเดน อ้าวติดกุสโต้ครับ บอลโยกมาทางซ้าย
Cucurella.
ที่คูคูเรย่า
Cucurella drives it forward.
กานาโชต่อมาที่โคพาเมอร์ครับ
Pedro Neto.
เนโต้
A real chance if he can get through.
จังหวะนี้โอ้ยโดนชนลูกนี้ก็ฟรีคิกของ เชลซีครับ
Challenge, and he's given away a free kick. Just the talking to, I think. Yes, it is.
สินก็มาเตือนก่อนนะครับ จังหวะนี้ของผู้เล่นแมนซิตี้ฟรีคิกลูกนี้ครับของเชลซีจากโคพาเมอร์ซัดเลยครับแหมไปติดกำแพงลูกนี้ก็เตะมุมของเชลซีครับเป็นเตะมุมครั้งแรกครับก็จัดว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำฤดูกาลสัปดาห์นี้เลยครับครับจังหวะนี้จะเปิดเข้ามาครับจากโคพาเมอร์เหมือนจะเล่นสั้นนะครับเปิดมาโอ้ได้โขกลูกนี้ก็เบาเกินไป ครับ
And he just whacks it away.
โฟเดนมงสกัดออกมาเอาทางของฮาแลนด์ไหลต่อครับฮาแลนด์โอ้โหนี่กระชากเดี่ยวเลยครับโอ้โหเอาไม่อยู่ครับแล้วลูกนี้เบราโดซินวาทำชิ่งโอ้โหไกลเกินไป
Now it's Haaland.
ยังปาดเข้ามาด้านในแล้วออกหลังครับ
Manchester City
เป็นลูกเตะมุม
giving a corner, and the referee concurs.
เปิดมุมลูกนี้ครับมาลุ้นกันครับ
And it's
แล้วเป็นโอ้โห เลยครับบอลเลยไปหมดเลยไหลมา
forward it goes.
จังหวะนี้ครับมาครับชาเปโด
Nicely controlled.
ให้มาที่เอนโซต่อมาที่ชาเปโดอีกครั้งหนึ่งเอาละครับล็อกมาด้านในแล้วหาช่อง
Now it's João Pedro.
กานาโชเอ้าโดนชนลูกนี้โอ้โหแล้วสินไม่ว่าด้วยครับ
Take in his own That's a foul.
ไม่เป่าแม้แต่นิดเดียวก็อ้าวยังไง ครับ
They were exposed and vulnerable.
ผู้ตัดสินก
He knew he had to do something to prevent a goal.
็เป่าให้ ครับโอ้โหจังหวะนี้
Well, you might think he got off lightly.
หายใจคว่ำครับ
It is just a verbal warning.
มา ตอนแรกเหมือนมองไปด้วยได้เปรียบแต่ว่าแหมมันไปต่อไม่ได้ครับก็ต้องเป่าให้ครับลูกนี้โอ้แล้วฟรีคิกระยะอันตรายด้วยครับนี่ครับเป็นโคพาเมอร์ครับจะยิงทีมเก่าหรือเปล่าปั่นลูกนี้เอาเรียบร้อยครับโอ้โห หนึ่งศูนย์ ไปเลยครับเชลซีออกนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งศูนย์ จากโคพาเมอร์ครับนาทีสิบห้าโอ้นี่ยิงทีมเก่าด้วยครับโอ้โหโคพาเมอร์ นี่
That is a bit special.
เด็กปั้นจากเชลแต่เป็นเด็กปั้นจากแมนซิตี้นะครับลูกนี้ก็เซฟด้วยสายตาเลยครับแหมไปไม่ทันครับดอนนารุม่า หนึ่งศูนย์ ครับ ก็กลับมาเป็นตัวจริงได้อีกครั้งหนึ่งครับ นาที สี่สิบห้า ครับก็
So we have our breakthrough.
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เชล ซี
Well, that's the currency he deals in, and he's come good yet again.
ออกนำไปก่อน
Never the one to let you down
ไปกันต่อครับ
in these situations.
เบร์นาโดซินวา ฮาแลนด์ยิงเลยครับแหมก็ไปติดบล็อกครับ
Great strength, too strong for his opponent.
ว่าอุ้ยกระแทกลูกนี้ไม่ฟาวครับเล่นต่อ เล่นต่อยังไหวครับ ให้มาที่มาโลกุสโต กุสโตมาที่ลิชเจมส์ครับ มาที่เอนโซ
Fernandez.
โคพาเมอร์ ไหลต่อมา โอ้เตะไม่ดีครับ จังหวะสวนกลับ แบรนเชอร์กีครับ นิโก้กอนซาเลส
Ruben Dias.
ดิอาส แบ รโดซินวา
Bernardo Silva.
ให้มาที่ทีนี่ไรเดอร์สครับ ทีนี่ไรเดอร์ ให้มาที่ฮาแลนด์พลิกแล้ว
Where to next?
แล้วจังหวะซัดด้วยขวาลูกนี้ไปติดชาโลบาครับ ยังไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ของแมนซิตี้
Sure, he needed to hold up play quite as much as he did then.
แล้วเช ลซีสวนกลับขึ้น มาเอนโซ
A couple of his teammates were
ไหลออกมา ทางซ้ายที่กรานาโชครับ
very annoyed.
โคพาเมอร์ พาเมอร์
Really good feet.
ให้มาคูริยาแตะมาที่เอนโซว่างเหลือเกินครับเปโดเนโตซัดลูกนี้โอ้โหเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับของเชลซีครับ
Pedro Neto.
จังหวะได้ซัดแล้วนะจังหวะนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบโอ้โหเอาเอนโซเปิดมุมครั้งที่สองของเชลซีนะครับเอนโซ เฟอร์นันเดสเปิดเข้ามาแล้วกานาโชไปอยู่ด้านหลังครับแหมไม่ได้มงครับ
Immediate danger. It's good distance on it.
เตะสาดยาวขึ้นมาอ้าวได้บอลด้วยครับจังหวะนี้ลิชเจม
Fernandez.
ให้มาคืนมาใหม่ครับวันนี้ลิชเจมเล่น เป็น
Forward quickly.
มิดฟิลด์ตรงกลางด้วย
Goes down, but nothing given.
เล่น คู่กับเอนโซ เฟอร์นันเดส
Bernardo Silva.
มาชูส นูเนสครับ ไปต่อไรอันเชอร์กี นูเนส
Nunes gets into a dangerous position.
โอ้บอลออกข้างครับ เป็นบอลทุ่มนะครับจังหวะนี้ กานาโชแตะมาที่คูคูเรย่าครับ กานาโช เปิดมา
Has a look and plays it in.
ไม่มีใคร
Thinks he's got rid of that.
ผ่านไปแล้วสามสิบนาทีครับ สกอร์เนี่ยยังหนึ่งต่อศูนย์ พาเมอร์วนมาเนโต้พลิกลูกนี้เป็นพาวเมอร์ครับมาโดนสกัดมาจังหวะนี้ไปต่อครับโฟเดนมาที่นิโก้กอนซาเลสครับไรอันเชอร์กีล็อกมาโอ้โหโดนชนนิดนึงมาแล้วครับนิโก้กอนซาเลสนูเนสครับพลิกมานูเนส
Palmer. Palmer. Time to deliver.
ไปได้ครับเปิดมาแล้วฮา แลนด์โอ้โหจังหวะสุดท้ายไม่ได้ยิงครับตัดได้ก็ช่วงออกขวามาเนโต้
Towards the centre. João Pedro.
Pedro Neto.
พอเมอร์ครับ
Gets it out to the wing. Manchester City are still behind as we reach out for half-time.
ที่กุสโต ไปต่อนะครับ
Ball's come loose and the chase is on.
จังหวะ นี้ พาเมอร์ คืนมาที่กุสโตเปิดมาแหมไม่มี ใคร
Cut it out.
จังหวะนี้ เบโดซินวา
Bernardo Silva. Cherki. Bernardo Silva.
ไปครับ
Good challenge, he just stood firm.
สกัดมาเนโต้ครึ่งแรกเหลือห้านาทีนะ ครับ
Very good battle there, terrific to watch.
มาคูเรย่า
Hoists it forward.
เอนโซ
Fernandez.
เปิด มาลูกนี้ครับแหมเอาครับจังหวะนี้ได้บอลครับ
And it's played forward. And he's straight off.
เอาล้ำหน้าไปครับจังหวะนี้ไม่ได้ เป็นล้ำหน้าของกานาโชครับ ลายกองหลังของซิตี้นี่ดันสูงนะครับ ครึ่งแรกเหลือประมาณสามนาทีครับ
And that's been won straight back. Questions were asked.
ชาโลบา
He's given the answers. Chip through.
ปึ๊บเข้ามือของซันเชสครับ
Sanchez catches it safely.
อ้าวบอลจ่ายมาที่ชาโลบา
Fernandez.
ไหลต่อครับกุสโต
Gus. Gus plays it forward.
เนโต้ได้บอล มาทางพาวเมอร์เสียบอลง่ายครับแหมจังหวะสวนกลับ เชกี
Dashing forward at pace.
ระยันเชกีปาดเข้ามาโอ้โหจะให้ฮาแลนด์แล้วผู้สิน
Palmer.
อ้าวมีล้มลงไปครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเล่นต่อกุสโต
Pedro Neto.
ไปโดเนโต้ครับ ยกมา
Pedro Neto with a long pass.
รูเบนดีอาร์ส เตะทิ้งออกไปเลยครับแล้วผู้สินเป่าจบครึ่งแรกครับ
Harm's way.
ก็เป็นเชลซีครับทีมเยือน
So there you have it, a close
ออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์
half of football.
จากลูกฟรีคิกของ
Had its moments,
โคพาเมอร์นาทีสิบหกครับ
and ultimately produced just one goal.
โอกาสเข้าทำเนี่ยเชลซีสี่ครั้งเข้ากรอบสี่ครั้งครับส่วนซิตี้ยิงสามเข้ากรอบสองครับ
Well, they definitely won't be happy with that half. They seem to lack a bit of desire, especially going forward.
ก็ไปชมเกมครึ่งหลังกันต่อนะครับอีกสี่สิบห้านาทีครับ
It wouldn't surprise me to see a change or two.
เอาละครับเกมครึ่งหลังเริ่มครับ
And we're off again. Manchester City need to get the balance right to sort this out.
เป็นทาง ฝั่งเชลซีครับ
Ambition must be complemented by
ออกบอลขึ้นมาใหม่
just the right amount of caution.
ดูริยาครับต่อมาที่กานาโช
More experienced players can oversee
เอาไปเสียบอลครับนูเนสตัดได้นิโก้กอนซาเลส
And he's looking at the referee, but the referee is shaking his head.
เชกี ไหลต่อมานูเนสครับ อาแลน บาราโดซินวาได้บอลแล้วยิงเลยครับลูกนี้ออกหรือเปล่าครับไม่ออกครับ
Bernardo Silva.
คว้าไว้ได้จากซันเชส คว้างบอลออกมาที่ชาโลบา ไปต่อที่กุสโต้ครับ เนโต้
Pedro Neto.
ให้มาที่พาวเมอร์ครับ
Palmer, who has made his impact already.
มีกานาโชรออยู่ทางซ้ายแต่เลือกจ่ายมาที่กุสโต้ แล้วกุสโต้
The skill there.
ไปไม่ได้ครับต้อง คืนมา
Plenty waiting in the middle.
พาวเมอร์พลิก จังหวะนี้หาช่องโอ้โหสุดท้ายนี่เจอนิโก้กอนซาเลสครับเก๋ากว่า
Bernardo Silva.
วอลเลรี่ให้มาที่ที่นี่ไรเดอร์
Ruben Dias
เบนดิอา สต่อมา
played out to the right. Cherki is coming down that right flank.
จังหวะ นี้ รยานเชอร์กี ชลวาเก็บได้ครับ ครึ่งหลังนี้ก็พยายามจะลุยขึ้นมานะครับ
Cucurella.
เอนโซ
Fernandez. Manchester City still chasing
มาที่เปโดเน โต้ครับ
goal deficit here.
ทางซ้ายนี่มีกานาโช
Palmer. Now it's Haaland.
ยังไม่ได้นะครับ
Now the counter. Out to the right. Bernardo Silva.
มาครับเบลซินวากำลังเข้าช่วงหนึ่งชั่วโมงครับ สกอร์นี่
Nunes.
ยังตามหลังกันอยู่นะครับ
Bernardo Silva.
เบโดซินวา
He's making good use of his strength there.
พาเม อร์ตัดได้ที่เนโต้ครับ
Just refuses to be out-muscled. Chance to break.
มาครับการโชหนึ่งหนึ่งกับดิอาส
Bernardo Silva drives it forward.
เรา ไปต่อไม่ ได้
Pedro Neto.
ให้มา
Gusto.
วันนี้จ่ายมากุสโต
Your impression so far, Jim?
พาเมอร์
Well, the time has arrived to start taking risks.
เนโต้ครับ อีกครั้งหนึ่ง
They may well be happy just to level this.
กุสโตเปิดมาแล้วตีลังกาฟาดเลยครับแหม
Had to be done.
ตรงนี้ก็ ยังทำอะไรไม่ได้ครับ
And now they can launch a counter.
แล้วซิตี้ตัดเกมมาใหม่ที่กอนซาเลส มาที่ฮาแลนด์ครับไรอันเชอร์กี
Cherki.
ไรอันเชอร์กีพลิกมาทางซ้าย โอ้โห นี่ไม่ผ่านกุสโต
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
กุสโตนี่ตาม เก็บได้หมดเลยครับ
Well, this isn't the time to talk about risks now, Jim, is it? They just have to hurl everything at it and hope for a break.
ไปต่อ ครับ
Just has to be done. Pings it out wide.
ครับเนโตเปิดมาติดบล็อกลูกนี้ออกหลังครับ เป็นเตะมุมของเชลซี
Deflected over the goal line for a corner. Final checks on the touchline. A change about to occur.
น่าจะเล่นสั้นหรือเปล่าครับนี่ครับเล่นสั้นกับ
Palmer short.
เอ้าโดนเตะล่วงไปเลย <laughs> โอ้โหเอาเตะออกข้างครับ
And he heaves it forward.
จังหวะเปิดของพาเมอร์ครับ
Pedro has a go!
โอ้โหลูกนี้ครับมา โอ้นิดเดียวครับเดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ
His reputation is better than what we've just seen.
นี่ครับโอ้หาช่องแล้วครับนี่ครับปั่นนี่ครับนิดเดียวครับโอ้โห เกือบได้นะ ครับ
Changes then in quick succession.
อ่า เอากานาโชครับถูกเปลี่ยนตัวออกครับส่งคริสเตนลงมา
Foden.
บอลมาที่โฟเดน แล้วเปิดมาลูกนี้โอ้โห หลังจะเข้าสู่นาที แปดสิบ แล้วนะครับ สกอร์เนี่ยซิตี้ยัง ตามตีเสมอไม่ได้ครับอ่า เอ้าแล้วชนกันเองครับอ่าลูกนี้ลุกขึ้นมาก่อนครับ แล้วเปลี่ยนตัวโคซิสครับลงมาแทนนิโกกอนซาเลสครับ ก็ต้องเร่งแล้วครับตอนนี้ เนโต้ออกครับส่งวอชิงตันลงมาไวลี่ครับให้มา มาครับวอชิงตัน แล้วโอ้โหนี่กิเตนเก็บได้แล้วพาเมอร์โอ้โหแล้วพาเมอร์ไปเสียบอลง่ายเกินครับ มากิวครับลงมาตัวสำรองด้วย พาเมอร์ให้มากิเตนโอ้กิวลูกนี้โอ้โห super save ครับดอนนารุม่า ยังครับยังไม่ได้ประตูครับ ไปต่อครับมาทิวส์จูเนสโควาซิช มาที่เชอร์กีสิบนาทีสุดท้ายครับ มาแล้วครับโฟเดนยิงลูกนี้เอาเรียบร้อยครับตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากฟิลโฟเดนครับนาทีแปดสิบครับโอ้โหนี่ ซิตี้ตามตีเสมอจนได้ครับจากฟิลโฟเดนครับ โอ้นี่ซัดด้วยขวาครับเรียบร้อยไปเลยครับ เอาละครับยังพอมีเวลาเหลือครับสิบนาที ก็อาจจะ หาผู้ชนะได้ครับสิบนาทีตอนนี้ แบ่งกันอยู่ทีมละหนึ่งคะแนนครับ ดูจังหวะ แรนเชอร์กีครับนี่ครับเป็นเบโรซินวาแล้วเป็นฮาแลนด์ครับจ่ายตัดเข้ามาแล้วฮะโฟเดนนี่โอ้โหนี่ยิงเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยนะครับ ดูจังหวะปาดเข้ามาแล้วยิงด้วยขวา ลูกนี้ครับเต็มข้อเลยครับเข้าสามเหลี่ยมไปเลยครับ แล้วโอ้โหนี่เปลี่ยนสองเลยเลวิสลงมาแทนเนสแล้วก็ฮาเก้ครับมาแทน ทีนี่เรเดอร์สครับ
And he was never going to last until the final whistle.
ยังพอมีเวลาครับ
Manchester City surely know by now that they've put so much work into producing the equaliser that they'll battle on for a winner. You know, it's,
วอชิงตัน
one-way traffic
ลิสเจม
and they simply have to capitalise on it.
วอชิงตันออกขวามากุโต้ กุสโตเจอกับโอไรดี้ครับกุสโตไปไม่ได้แล้วไม่ฟาวด้วยอาเก้เป็นบอลทุ่มของซิตี้ครับ
Attitude and application in trying to win this, it means an awful lot, obviously.
มาครับโอไรลี่
The line, and it's a throw.
ขอทุ่มครับ เอามากิวเก็บได้มาที่วอชิงตัน โอ้โหแล้วกระชากยาวไปหน่อยห้านาทีสุดท้ายครับ
To settle for a draw here,
ฮาแลนด์
though there's still a chance for one last
มาที่เชกีครับเบรโดซินวาเปิดแล้วลูกนี้ฮาแลนด์หลุด หนึ่งหนึ่ง จับโอ้โหไกลเกินไปครับ สองนาทีสุดท้ายครับ
You wonder if that's it now, but there may be one
เป็นวอชิงตันได้บอล
for a late, late steal.
มาที่กุสโตครับ มาวอชิงตันจะเปิดเข้ามา ลูกนี้เอาแล้วก็แตะยาวอีกแล้วครับนาทีสุดท้าย
Silva.
โควาซิต
Look, their supporters
ไหลมาฮาแลนด์ครับอ่าแล้วครับซิตี้เชกี ไรยันเชกีแตะออกมาโควาซิต
They are
โควาซิต
into last
ยังจ่ายมาติดบล็อกลูกนี้อาเก้เอาไปเสียบอลให้เชลซีคริสเตนครับคริสเตนให้มาที่โคบาเมอร์อ่าเชลซีอ้าวไปเล่นหลายจังหวะเกินแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับ ก็แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ก็จบไปสำหรับบิ๊กแมตช์ แมนซิตี้กับเชลซีนะครับ ก็ไปรับชมเกมจริงกันได้นะครับ ในวันที่ ห้า มกราคมครับ เวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ
Perhaps one team might be
ก็สำหรับคลิปนี้ก่อนจะจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ